ก็สวัสดีกับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาสอน การทำ รูป skin Minecraft แบบ 3D นะ โอเค สิ่งที่คุณต้องมีนะครับก็คือ นี่ครับ Image อะไรสักอย่างนะแล้วก็ อะไรเนี่ยสองอันเนี้ยคุณต้องมีนะ สองอันนี้คุณมีแล้วนะ ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะ คุณก็ไปโหลดใน Play Store ได้เลย สองลิงก์นี้นะ สามารถโหลดใน Play Store ได้เลย โอเคขั้นแรกครับ กดเข้าไปที่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะ เนี่ย อ้าวผิดว่ะ จริงเข้ามาต้องเป็นแบบหนึ่งนะ รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมันทำได้ก็ไม่รู้ที โอเคผมจะแก้ข้อนี้ไม่ได้หรอกครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ที่จริงเข้ามาน่าจะไม่มีสีเขียวอยู่ข้างหลัง แล้วก็จะมีเป็น skin ผู้หญิงฮะ ขั้นแรกนะ เรากดเข้าที่เนี่ยไอ้สามจุดข้างบนเนี่ยเห็นไหม สามจุดข้างบนเนี่ยแล้ว กดเลื่อนไปครับ นี่ฮะแล้วคุณก็เลือกเป็นไอ้นี่ครับเป็นซูเปอร์แมนนะอันเนี้ยเป็นรูปซูเปอร์แมนข้างล่างเห็นไหม เนี่ยไอ้คนเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย เลือกเสร็จแล้วฮะกดถัดไป อันนี้ครับคุณจะถือเป็นอาวุธอะไรก็ได้ฮะจะเป็นแบบนี้ก็ได้หรือแบบนี้ก็ได้ฮะแต่ผมใช้แบบนี้ในการทำให้นี่ฮะโอเค แล้วต่อมาครับ ก็คือพื้นหลัง ซึ่งผมก็เอาใช้อันนี้นี่แนะนำนะให้ใช้สีเขียว อันนี้นะกดข้ามไปเลย แล้วก็ที่จริงมันจะไม่มีรูปนี้นะ ให้คุณเข้าไปที่บวกครับเข้ามาแล้วนะ แล้วก็หาเป็น skin ที่มันเป็นยังเป็นแบบนี้อยู่นะ เนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่ ซึ่ง skin นี้สมมติเอา skin นี้นะเราก็กดเข้าไป ซึ่งพอมันได้อย่างนี้แล้วเราก็ กดถัดไป ถัดไป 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 อ้าว ชิบหายแล้ว เราทำได้ก็กดย้อนกลับมาเลย ย้อนกลับมา ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ที่เหลือคุณก็ปรับแต่งเลยจะเอาท่าแบบไหน ซึ่งจะท่าอย่างนี้นะ เราก็ทำอย่างนี้ แป๊บนึงในปิด ว้าว โอเค แล้วก็เอามา ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาแขน แขน แขน ประตูแขน แขน ดีดีดีแขน แล้วก็ทำอย่างนี้นะ ทำมันก็ได้ให้มันดูแบบสวยงาม แล้วก็ขานี่ก็ยังไงก็ได้ตามคุณเลย โอเค ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแน่นอนเมื่อกี้ เงี้ย เมื่อคุณได้นะ นี่ก็แต่งมัวนะ เมื่อคุณได้แล้วกดมาที่นี่ครับ รูปกล้องตรงเนี้ยเห็นไหม กล้องเนี่ย รูปกล้องตรงเนี้ย กล้องตรงเนี้ยเห็นไหม กล้องตรงเนี้ย กดเข้าไป พอคุณอ้าว ชิบหายถ่ายผิด คุณก็เลือกมุมดีๆก่อน แล้วก็กดถ่าย ถ่ายครับ ถ่ายแล้วนะฮะ กดออกเลย กดออกแล้วกดมาตรงนี้ฮะ กดลบออกไป ลบออกไปก่อนนะ โอเค ลบเสร็จแล้วนะฮะ ให้เราเข้าไปที่ อะไรสักอย่างเนี่ย อันเนี้ย กดเข้าไปฮะ เข้ามานะครับไม่ต้องเข้าอะไรข้างบนกดเข้านี้เลย นี่ฮะโอเคเข้ามาแล้วครับ เขาก็จะให้คุณเลือกรูปที่คุณทำเมื่อกี้นะฮะ อ้าวกูถ่ายไปเนี่ย อ้าว ชิบหาย อยู่ไหนอะ เฮ้ย มันรูปไม้ไผ่เพื่ออะไรเนี่ย อ่ะสมมติก็เอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนี่ยเป็นตัวเดิมนี่แหละของเก่านี่แหละอ้าว เนี่ยคุณก็อยากได้ประมาณไหนคุณก็ย่อออกมาเลย ย่อครับย่อย่อเลย ย่อย่อย่อ พอย่อเสร็จแล้วครับตามที่คุณต้องการกด ดอนไปเลย เข้ามาปุ๊บให้เรากดเข้าไปที่ไอเนี่ย อะไรสักอย่างแล้วก็ เลื่อนมาตรงนี้ปุ๊บเอาสีเขียวออกให้หมดก่อน อ้าว ย้ำถ้าคุณทำผิด กดย้อนกลับครับ ง่ายฮะกดย้อนกลับแล้วก็กดใหม่เลย โอเคเรากดไปที่นี้แล้วปรับเป็น50แล้วก็เลย ปรับเป็น50เท่านั้นย้ำ50เท่านั้น ย้ำนะครับว่า50เท่านั้นแล้วกูก็ทำผิดอีกแล้วครับ โอเคอันนี้ก็จะทำยากหน่อยฮะเพราะว่ามันตรงนี้มันมีขอบเขตของมัน ต้องเข้าใจต้องเข้าใจ ตูมอะ ว้าว เอาใหม่ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ โอเคมาปรับเป็น50ครับ เล็งครับเล็ง ปังกดค้างไว้ปึ๊บ ปัง เอ้าปะโถยหน้ากู โอเคเปลี่ยนรูปเถอะเชื่อผม กดมาใหม่เลย ดีสุดละเปลี่ยนรูปเนี่ย โอเครูปเดิมก็ได้วะแม่งเอ้ย โอเครูปเดิมรูปเดิม ปึ๊บกดไปเลยเนี่ยจะย่อเท่าไหร่ก็ได้คุณกดเลยก็แล้วกันขี้เกียจรอแล้ว ปรับครับ ยิงกดค้างค้างไว้ อย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อย ยิงโอเคพอได้แล้วครับกดดอนไปเลยโอเคประมาณอย่างนี้นะคุณก็ดูว่าขอบสีเขียวๆน่ะ มันน่ะยังอยู่เยอะๆหรือเปล่าถ้าอยู่เยอะคุณก็กด1 3ถ้ามันเยอะเกินก็นี่แบบนี้ก็ได้นะ โอเคแล้วกด save เลยกด save แล้วนะก็รอครับแล้วก็กดไฟล์ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วก็ครับแล้วก็ไปดูกัน <coughs> ไปดูกันเลยครับนี่ครับ นะ เฟี้ยวปะล่ะนะอาจจะมีสีเขียวๆบ้างก็ขอโทษด้วย แล้วก็นี่รูปอันนี้รูปทำผิดนี่รูปทำผิดอะตรงกลางไม่มีสีน้ำตาลไหม โอเค วันนี้ก็ขอมีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทางการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ วันนี้ขอ ลาก่อนนะบ๊ายบาย